ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับเช่นเคยแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับวันนี้ประจำวันที่ 4 มีนาคม ถือว่าเป็นวันที่ตลาดเซ็ตนะครับร่วงลงมา 19 จุดเนี่ย ถือว่าโหดค่อนข้างโหดเนาะไม่วิธีสังเกตนะครับก็อย่างที่มาร์คโพสต์ไปเนาะ ใน Channel ว่าวันนี้ตลาดของเอเชียเนี่ยร่วงหนักนะครับมันก็จะส่งผลกระทบมาที่ประเทศไทย ดังนั้น เราก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงตลาดเซ็ตนะครับของประเทศไทยเนี่ยถึงร่วงเนาะ เพราะว่าประเทศอื่นเขาก็ร่วงเช่นเดียวกัน อันดับที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับที่มาไม่ได้ลงเมื่อวาน อันนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับที่ติดตามเนาะก็แต่ว่าก็มีโพสต์หน้าปกไปให้ แต่ว่าไม่ได้บอกรายละเอียดถูกไหมวันนี้ก็เดี๋ยวมาอัดให้เต็มๆนะครับมีตัวไหนกันบ้างเนาะว่าตัวไหนแบบเอ๊ะมันยังได้อยู่หรือว่าตัวไหนยังไม่ได้นะครับก่อนจะไปเริ่มก็เหมือนเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 ด้วยนะครับ โอเค กดแล้วไปลุยพร้อมกันเลยครับ เซตวันนี้นะครับอย่างที่บอกเนาะร่วงลงมาหนักเลยนะครับ อันนี้จะเป็นกรอบที่มาร์คจริงๆมาร์คตีไว้นะครับ 1,680 เนาะว่าอย่าหลุดตรงนี้นะครับถ้าหลุดตรงนี้เนี่ย แค่หลุดปุ๊บสิ่งที่จะทำคือมาร์คจะไม่ทำอะไรเลยทั้งวันนะครับก็จะปล่อยไปเลยเนาะดังนั้นวันนี้ก็ปล่อยเช่นเดียวกันนะครับ แนวรับถัดไปนี่มาร์คมองแนวรับถัดไปนะอยู่ที่ 1,655 นะครับมันอาจจะสวิง ลงมาอยู่ในกรอบนี้นะครับดังนั้นวิธีการวางแผนช่วงนี้นะครับอาจจะต้องรอเซต บางตัวเนาะเซตย่อลงมาก่อนแล้วเราค่อย เริ่มนะครับที่จะรับเข้าไปรับในแต่ละไม้นั่นเองนะครับตลาดเซตวันนี้ครับร่วงลงมา สุทธิเลยนะครับก็คือลบ24นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเนาะมูลค่าการซื้อขายก็ 113,000 นะครับก็หลักแสนเนี่ยมา 2-3 วันติดแล้ว สถาบันวันนี้ก็ลบแต่ลบไม่เยอะนะครับแล้วก็บลจ.ก็ลบครับ ต่างประเทศยังซื้อนะต่างประเทศยังซื้อกลับมาอยู่แต่ว่าไม่เยอะมาก แล้วก็ในประเทศนะครับช่วงนี้เขาบอกว่าเมารวยนะครับไปขายที่แนวต้านเนาะกระหน่ำกันโอ้โหแบบหนักเลย ทุกกลุ่มวันนี้ติดลบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวใหญ่ตัวกลางตัวเล็กขยับกันทุกตัว ส่วนถัดมาก็จะเป็นภาพรวมของตลาดนะครับช่วงนี้มันยังไม่มีกลุ่มไหนที่เซ็กซี่เลยนะทุกกลุ่มเนี่ยดูแบบดูดิแดงทั้งกระดาน <laughs> ไม่มีกลุ่มไหนที่แบบเปิดมาเขียวเลยนะครับจะเห็นว่า Energy นะครับต่อให้ต่างประเทศเข้าซื้อเยอะนะแต่ว่าก็ยังติดลบอยู่อันเนี้ย ก็มีความน่าสนใจนะครับดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องวางแผนอย่างระมัดระวังเนาะ แต่ ต้องพูดว่าฤดูกาลของเดือนมีนาแล้วก็เดือนเมษาพฤษภา3เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปันผลนะครับดังนั้น เราก็อาจจะลองหาหุ้นปันผลดีๆสักตัวนะครับซื้อก่อนที่จะปันผลหรือปันผลแล้วเราค่อยไปเข้าเนาะเพราะว่า ช่วงที่เขาปันผลเนี่ยก็คือแค่เขาแบ่งผลกำไรออกมาให้คนที่ถือหุ้นด้วย นะครับเหมือนเราซื้อของนะครับแล้วมันได้กำไรใช่ไหมเราก็อยากจะแบ่งให้กับ คนที่เป็นเจ้าของด้วยเจ้าของร่วมกันประมาณนั้นเนาะ ช่วงนี้ก็ลองวางแผนดูมีหลายตัวนะครับที่ปันผลค่อนข้างดีนะมาก็ได้ตัวปันผลมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ หุ้นที่ติดสแกนวันนี้มาร์คทบมาให้เลย20ตัวนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวใหม่หมดเลยนะ เอาตัวเมื่อวานก่อนนะครับว่าตัวเมื่อวานเป็นยังไงเนาะตัวเมื่อวานตัวแรกครับ BH นะครับ BCH เนาะพูดผิด BCH นะครับตัว BCH เนี่ยในมุมมองนะครับมองว่า ดูจากทรงตรงนี้ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะทรงมันก็ไม่ได้เสีย นะครับทีนี้มาตีแนวรับแนวต้านขึ้นไปนิดนึง แนวรับนะครับมาให้ไปที่ 19.5 เนาะ stop loss อยู่ที่ 18.8 นะครับส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 21.1 งบ Q4 ทำไมยังไม่ใส่มานะครับก็เห็นเป็นบวกอยู่นะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว BEM นะตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะสนใจอยู่แล้วแหละนะครับในตัวนี้เนาะ อาจจะ ได้รับผล กระทบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในตัว M4 <laughs> หลายคนอาจจะแบบบ่นกันเนาะ ดังนั้นแต่แนวต้านนะครับมันก็อยู่ในโซนตรงนี้เลยอ่ะ 9.15 แล้วก็ใกล้วันปันผลด้วยตัวนี้มาไม่ค่อยแนะนำนะครับไม่ค่อยแนะนำให้เข้าไปเพราะว่าไม่ใช่จังหวะที่ดีเนาะเดี๋ยวรอปันผลเสร็จค่อยว่ากันนะ สำหรับตัว BEM นะครับ ตัวต่อมาครับตัว ICHI นะครับตัว ICHI เนี่ยแนวรับมาให้ไว้ที่ 10.4 เนาะก็เป็นแนวรับที่น่าสนใจนั่นแหละ Stop Loss ก็อยู่ที่ 9.6 นะครับตัวนี้ถือว่าน่าสนใจและย่อลงมาที่ใกล้ๆแนวรับของเรา นะครับ ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 11.2 นะครับ ตัวต่อมา PRM นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่รับมาเนาะก่อนหน้านี้มาเคยให้ไว้นะครับเพราะมองว่าตัวนี้มันลงมาในถึงจุดที่ แบบต่ำมากนะครับต่ำมากจริง และเขาเป็นหุ้นแบบเดินเรือตัวใหญ่อะ ดังนั้นแนวรับตรงนี้ขอขยับนะครับ สำหรับตัว PRM นะแนวรับอยู่ที่ 6.40 นะครับ Stop Loss ขยับตามนะครับ Stop Loss เราจะไม่เอาตรงนี้แล้ว เพราะว่าตรงนี้มันจะลึกนะครับStop Loss อยู่ที่ 6.2 นะครับส่วนแนวต้านมองไว้ที่ ต้านเดิมนะ 7.1 นะครับตัวนี้น่าสนใจเหมือนเดิมครับตัวต่อมาสยามแก๊สนะครับสยามแก๊สนี่เชื่อว่าในวันปันผลเนี่ยน่าจะลงมาหนัก หนักพอสมควรเพราะว่าปันผลถึง 0.8 เดี๋ยวคำนวณ กดเครื่องคิดเลขแป๊บ นะครับ 0.8 นะครับ 5.6% นะครับถ้าเทียบราคากัน เวลาปันผลออกมา 5.6% เนี่ย คุณพระนะครับ ก็ ลงมาที่ประมาณ 13.4 นะครับดังนั้น แนวรับนะครับอาจจะต้องเลื่อนเลยนะถ้าแบบนี้มาร์คมองแบบนี้เลยนะเวลาคำนวณพวกเวลาหุ้นปันผลนะ ก็คือหลังจากปันผลนะครับแนวรับจริงๆคือ 13.1 นะครับ stop loss 12.6 ส่วนแนวต้านก็มองไว้ที่ต้านเดิมครับที่เขาเคยทำไว้ก็คือ 14.8 เนาะตัวนี้เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะครับใกล้วันปันผลแล้ว ตัวต่อมาครับตัว PERM นะครับสำหรับตัวนี้นี่วันโหช่วงเช้านี่เปิดเข้าไปแบบโหดมากนะครับ กดผิด ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ มาร์กก็ดูอยู่นั่นแหละเนาะเฝ้าดูอยู่ ว่าทรงมันจะเป็นยังไง นะครับ ดังนั้น วิธีการวางแผนนะครับในรอบนี้ แนวรับนะครับอาจจะต้องมารับในโซนนี้เลยนะ ต้านเดิมเก่าของเขาเนาะ อยู่ที่ 2.32 นะครับ stop loss อยู่ที่ 2.06 ส่วนแนวต้าน 2.76 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะน่าสนใจอยู่ ตัวถัดมานะครับก็คือตัว STPI นะครับสำหรับตัวนี้เนาะแนวรับก็อยู่ที่ 5.65 ครับ stop loss อยู่ที่ 5 บาท แล้วก็แนวต้านนะครับมองไว้ที่ 6.65 นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับอาจจะเป็นต้นเทรนของทรงนี้เนาะแต่ถามว่ากลับตัวหรือยังมามองว่ายังนะ แต่มันก็น่ารักน่าลุ้นแล้วก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับตัวต่อมา TWPC นะครับสำหรับตัวนี้นี่ ในทรงนี้นี่อาจจะแบบ เรียกว่าจบรอบ <laughs> ทรงนี้ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ คือถ้าให้การบ้านตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยอาจจะบอกว่ารอดูพรุ่งนี้นะครับว่าตัวพรุ่งนี้ทรงมันเป็นยังไงนะแต่ถ้ามาในทรงนี้ เราอาจจะต้องแบบมารับ แบบลึกเลยอ่ะ 6.25 นะครับเป็นแนวรับ stop loss อยู่ที่ 5.85 ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 7.40 นะครับอันนี้รอย่อลึกเลย เนาะค่อยว่ากันตัวต่อมา FPI FPI เนี่ยแนวรับมาให้ที่เดิมนะ 3.44 นะครับ stop loss อยู่ที่ 3.18 ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 4 บาทเช่นเดิมนะครับมันแค่ใกล้ถึงแนวต้านแล้วก็มีแรงกดลงมาเนาะ ตัวต่อมา THE THE เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ Mark Take Profit ไปแล้วเรียบร้อยวันนี้นะครับก็บวกไป 20% นะครับก็ซื้อในตรงนี้แหละ 3.2.3 เนี่ยที่ตั้ง ที่ให้การบ้านไว้ตรงนี้นะครับก็ถือไว้ ตั้งแต่วันที่เดือนมกรานะครับก็เพิ่งได้มาขายเดือนมีนาเนี่ยไกลไหมไกล <laughs> นะครับแต่เราก็ทำการบ้านตามที่เราวางไว้เนาะ ดังนั้นพอมันหลุด 2.68 เนี่ยขึ้นไปนะครับมาร์คไปขายที่ประมาณ 2.82 นะครับก็ได้มานิดหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับ THE เนี่ยมาร์คมองว่าน่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับเพราะว่าแท่งนี้มันเป็นเหมือนกับสัญญาณการเคลียร์เรียกว่าเคลียร์เลย เนาะดังนั้นแนวรับอาจจะต้องมารับรอบนี้เราจะมารับลึกนิดนึงนะครับอยู่ที่ 2.48 นะครับในโซนนี้เนาะ ส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ 2.9 นะเป็นต้านเดิมที่เขาเคยถึงนั่นแหละก็ลองเอาไปเฝ้าดูได้นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวที่ติดมาในวันนี้นะครับตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว APL นะครับตัวนี้ม้ามองว่าเดี๋ยวรอดูนะน่าจะ มีการเล่นใน Day Trade เลยเพราะว่าตัวนี้ม้าเห็นมาหลายรอบแล้วนะครับมันเป็น จะพูดว่าปั่นไหมก็ไม่อยากจะพูดนะครับให้แบบอันนั้นมากมายเนาะแต่ว่าแค่รู้สึกนะครับว่ามันจะมี การแบบเล่นกันในรอบนี้นะครับแนวรับอยู่ที่ 6.5 ครับ Stop Loss 6 บาทส่วนแนวต้าน 7.35 เนาะปันผล 0.09 นะครับขึ้น XD วันที่ 10 วันไหน สัปดาห์หน้าพฤหัสหน้านะครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ โอเคตัวต่อมา DBMS นะครับก็คือตัวโรงพยาบาลนั่นแหละ นะครับ อ่ะตัวโรงพยาบาลนะครับแนวรับนะครับมาร์คให้ไว้ที่ตรงนี้นะครับ24.2 เนาะ stop loss อยู่ที่ 23.7 ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 25.1 อันนี้ก็จ่อแนวต้านแล้วเหมือนกันนะครับก็อาจจะลองดูนะลองดูว่า XD วันที่ 9 นะครับสัปดาห์หน้าเหมือนกัน เนาะแต่ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัว DBMS เพราะว่าในกลุ่มโรงพยาบาลช่วงนี้มันเป็นกลุ่มที่ เขาเรียกว่ากลุ่มหลุมหลบภัยนะครับเขาไปหลบกันที่โรงพยาบาลเนี่ย กันเยอะนะครับหลายๆตัวเลยจะเห็นว่าช่วงนี้โรงพยาบาลก็มีการเข้าซื้อกันเยอะเนาะ ตัวต่อมาพระรามนายนะครับหรือว่า PR9 นะครับตัวนี้ สำหรับตัวพระรามนายเนี่ยแนวรับนะครับอาจจะต้อง ลงมานิดนึงเนาะ 11.8 นะครับ stop loss เนี่ยมาต้องให้ลึกหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็น sideway มานานมากแล้วอะนะครับก็ stop loss อยู่ที่ 10.8 นะครับแล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ 13 บาทนะครับพระราม 9 นะ โอเคตัวต่อมา RCL นะครับ เอ้ยตัวนี้สวยอะ ตัวนี้สวย นะครับสำหรับ RCL แต่ตัวนี้ RCL เนี่ยมันเป็นตัวที่ ต้องยังไงอะ ต้องอดทนกับมันนิดนึงนะครับช่วงนี้แต่ราคาผลประกอบการค่อนข้างโอเคนะแล้วก็รายได้ของเขาก็เติบโตใช้ได้เลย แต่ตัวนี้ปันผลสิ้นเดือนเลยนะครับถึง3บาทเนาะมันยังมี เนี่ยนะคำนวณให้ดูเลยว่า ปันผล3บาทแบบนี้นะครับกระทบแน่นอนนะกับราคาหุ้นนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง3นะครับ40เอ้ย50ปันผลอยู่ที่ 5% นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ดังนั้นแนวรับอยู่ที่48บาทครับ stop loss 43.75 ส่วนแนวต้าน 55.5 ตัวนี้น่าสนใจนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่มาก็เฝ้าๆอยู่นะครับ ตัวต่อมา SINGER โอ้ SINGER นี่ดีเลยอ่ะในกรอบนี้นะครับแต่เมื่อวานเนี่ย แนวรับเนี่ยให้ไว้ที่ 48.25 เนาะดังนั้น ก็อาจจะต้องมารับใหม่นะครับในโซน47.5 นะครับส่วน stop loss ยังให้ที่เดิมนะ42 บาทนะก็แนวต้าน55 บาทนั่นเองนะครับสำหรับ SINGER เนาะ ตัวต่อมานะครับตัว AP AP เนี่ยเคยให้แนวรับไว้ที่ตรงนี้ นะครับก่อนหน้านี้เลยนะสำหรับ AP แป๊บหนึ่งนะครับAP นะครับแนวรับอยู่ที่ 3.5 นะครับ stop loss อยู่ที่ 3.38 เนาะส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 4.36 ตัวนี้ปันผลสิ้นเดือนเหมือนกัน นะครับอันนี้มักเอาเข้าเลยเพราะว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ AP นะ ทำไมปันผลเยอะจัง ก็ต้องลองดูนะครับแต่ตัวเนี้ยชอบนะครับชอบ ตัวต่อมา SUN นะครับโอ้โหมาหรือยัง SUN ถ้ามองในภาพรวมของ SUN เนี่ยถือว่า ยังเป็น ขาลงนะครับยังไม่กลับตัวเป็นขาขึ้นเนาะดังนั้น SUN เนี่ย ช่วงนี้มันเป็นการแค่เด้งนะครับแต่มามองว่ามันเด้งเพื่อลงต่อเนาะแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ6บาทนะครับ 6.15 6 บาทเนี่ยในโซนเนี้ยถือว่าน่าสนใจ แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่7บาท stop loss 5.8 ตัวนี้ปันผลวันที่เดือนเมษาเลย นะครับดังนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบ เริ่มเก็บของนะครับบางคนเนี่ยเขาจะเริ่มเก็บของกันในช่วงนี้เนาะก่อนประมาณ1เดือนเนี่ยจะเริ่มเก็บของกัน นะครับก็ลองดูได้สำหรับตัว SUN นะครับ ตัวต่อมา FORTH ตัวนี้หยุดไม่อยู่จริงนะครับ หยุดแบบหยุดยากอ่ะ ดังนั้นแนวรับอยู่ที่ 25.5 นะครับ stop loss อยู่ที่ อันเนี้ยให้โซนนี้ไม่ได้แล้วนะ stop loss ต้องเลื่อนแล้วนะครับ stop loss อยู่ที่ 23.25 นะครับส่วนแนวต้าน มองไว้ที่ต้านนี้แหละ 31.75 นะครับ FSMART นะครับสำหรับ FSMART เนี่ยจะปันผลวันที่ 10 นะครับก็คือสัปดาห์หน้าเนาะดังนั้นวิธีการวางแผนนะครับเช่นเดิม 0.2 คำนวณมาเลย 0.2 นะครับ 17 ราคาก็จะอยู่ที่โซนนี้แหละเนาะหลังจาก XD นะครับทีนี้เราต้องมารอดูแล้วแต่ว่าเท่าที่มาร์คไปดู Off Day นะครับทั้ง FORTH แล้วก็ FSMART เนี่ยถือว่ากำไรดีนะ แล้วมันเป็นเหมือนกับ มันมีความน่าสนใจนะครับในตัวของมันอยู่เนาะดังนั้นแนวรับอยู่ที่ 10.8 นะครับ Stop Loss 10.2 ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 12.8 ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ FSMART เนาะถ้ามอง FSMART กับ FORTH เนี่ยมอง FSMART มากกว่านะ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะคือตัว TRUBB นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ให้การบ้านหุ้นการบ้านไปนะครับใครที่ได้ไปวันที่1เนี่ย ก็ยินดีด้วยนะครับมาร์ก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่ take profit ไปแล้วเหมือนกัน บวกประมาณอยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับวันนั้นก็เท่าไหร่ก็ขายแหละนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาเริ่มวางแผนกันใหม่นะครับในตัวนี้เนาะ แนวรับมามองไว้ที่ตรงนี้เลย 3.28 นะครับส่วน stop loss เนี่ย อาจจะต้องเลื่อนขึ้นมาในกรอบ2นะ 3.1 ตรงนี้ นะครับ 3.16 3.12 เนี่ยในกรอบนี้นะครับเดี๋ยวเลื่อนก่อน กรอบนี้เนาะ ส่วนแนวต้านนะครับมองไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับก็คือ 3.2 3.92 เนาะ สำหรับตัวนี้เดี๋ยว ในหุ้นการบ้านนะครับเดี๋ยวมาจะขยับนะครับแต่ว่าไม่เอาออกนะสำหรับตัวนี้เพราะว่างบเท่าที่เห็นเนี่ยถือว่าดี นะครับแล้วมันเป็นช่วงที่คนเล่นนะครับดังนั้นเราก็จะขอเกาะไปกับเขาด้วยแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับก็ลองนำหุ้นทั้งหมด20ตัวเนี่ยไปทำการบ้านกันต่อได้นะครับเสาร์อาทิตย์เนาะแล้วก็อันนี้มาร์คฝากไว้นิดนึงนะครับว่าใครที่ติดตามนะครับก็ เดี๋ยวมาจะพยายามอัปเดตในส่วนของพวกโพสต์ต่างๆเนาะถ้ามีข่าวอะไรหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับจะมาโพสต์ในตรงนั้นหรือใครอยากคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เนาะพูดคุยกันนะครับช่วยเหลือกันและกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าเนาะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวดูก่อน สัปดาห์หน้านี้ไม่น่ามีวันหยุดนะ ใช่ไหม สัปดาห์หน้านี้เทรดกันทั้งสัปดาห์นะครับก็ ฝากได้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ สวัสดีครับ